สวัสดีครับ วันที่ 16 สิงหานะครับ จากกลุ่มขิงไทยบ้านผาผึ้งนะครับ ตอนนี้เครื่องล้างนะครับ มี process ที่ 1 นะครับ ล้างนะครับ ที่เป็น conveyor drive นะครับ เสร็จแล้วนะครับ process ที่ 1 process ที่ 2 อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีคนประมาณ 2 คนนะครับ เก็บละเอียดด้วยคนนะครับ จะเป็นQC ด้วยนะครับ จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ จะแบ่งเป็น 2 ห้องเล็ก ๆ นะครับ ห้องแรกนะครับ จะเป็นห้องล้างคลอรีนนะครับ ห้องที่ 2 จะเป็นห้องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อรานะครับ ที่เขากำลังทำเนี่ยนะครับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อรากับล้างคลอรีนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมา conveyor อีกตัวที่กำลังทำนี่นะครับ conveyor ทั้งหมดนี้เนี่ย จะเป็น conveyor ที่มี blower นะครับ เป็นอุโมงค์ลมนะครับ ซึ่งไหลจากตรงนี้ มาจนสุดนี่นะครับ ระยะตรงนี้เนี่ยมี blower นะครับ มีพัดลมอยู่ประมาณ 6 ตัวนะครับ บนล่างบนล่างบนล่าง6ตัวนะครับ ก็คือหมายความว่า ล้างมาเข้ามาเป่าแห้งออกมาด้านนี้ เอาไปใช้งานได้เลย คือขายได้เลยนะครับ ก็อันนี้คือหนึ่งลายผลิตนะครับ ส่วน พัดลมทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ ก็เป็นค่อนข้างตัวจะใหญ่นะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมที่แรงนะครับ ไม่ใช่พัดลมทั่วไปนะครับ มี5ใบพัดนะครับ ใบพัดคล้ายๆใบพัดเครื่องบินนะครับ อันนี้นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราสั่งมานะครับ ก็ วันพรุ่งนี้เราก็จะมาลายนี้นะครับ เป็นลายผลิตนะครับ ซึ่งจะมี conveyor อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ผมเรียกว่า counter production นะครับ จะเป็น auto นะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะทำนะครับ วันนี้เราก็ พัดลมนี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับพรุ่งนี้ก็จะติดในเรื่องของ cover นะครับ ปิดนะครับ เก็บให้มันสวยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการเดินสายไฟนะครับ อุปกรณ์เปิดติดเปิดปิดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ